สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ ดินนับว่าเป็นแหล่งกำเนิดของนานาสรรพสิ่ง แล้วดินที่เราทั้งเหยียบย่ำและใช้ประโยชน์จากมัน มีความลับอะไรซ่อนอยู่ ทำไมดินจึงเป็นสิ่งสำคัญกับเรามากขนาดนี้ ในสัปดาห์นี้พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อ ดินมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำปลูกพืชตามนิสัยผัก โดย คิจิมะ โทชิโอะค่ะ ในเรื่องของการปลูกพืชผักนั้น ดินก็นับว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโต จนผลิดอกออกผลมาเป็นผลผลิตให้เราต่างได้บริโภค สำหรับหนังสือเล่มนี้จะชวนเรามาปลูกพืชผักและดูแลไร่สวนตามแบบฉบับคิจิมะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรอินทรีย์ชื่อดังจากญี่ปุ่นค่ะ เขาปลูกพืชผักตามแนวธรรมชาติโดยไม่ใช้สารเคมีใดๆ แต่ใช้หลักในการทำความรู้จัก ทำความเข้าใจกับผักเป็นอย่างดี หากเราทราบว่าผักชนิดไหนต้องการดินแบบไหน ต้องการรับการดูแลอย่างไร เราก็สามารถปลูกผักให้งอกงามได้ โดยไม่ต้องลุ้นเลยว่าเราพืชผักที่เราปลูกจะสร้างผลผลิตให้เราได้หรือไม่ ซึ่งเนื้อหาภายในหนังสือได้ถ่ายทอดออกมาอย่างเข้าใจง่าย มีพืชหลากหลายชนิดให้เราได้ทำความรู้จัก บางชนิดชอบดินทราย บางชนิดชอบดินร่วน มาร่วมไขปริศนาว่ามะเขือเทศคบคนยาก มะเขือม่วงชอบเข้าสังคมหมายความว่าอะไร แล้วรู้หรือไม่ว่ามันฝรั่งชอบโผล่เหนือหน้าดิน แต่มันภูเขาญี่ปุ่นชอบมุดลงดิน มารู้จักผักให้มากขึ้น เข้าใจประโยชน์ของดินมากกว่าเดิมผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำดินเปลี่ยนสีโดยบุญยงค์ เกศเทศค่ะ ดินเปลี่ยนสีเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่จะทำให้เราสำนึกถึงจิตวิญญาณของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รับรู้ถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไปพร้อมๆกับการตระหนักถึงความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีฉากหลังเป็นการพูดคุยกันระหว่างครูพิชิตกับเหล่านักเรียนตัวน้อยๆ ที่คุณครูจะคอยสอนสั่งชี้แนะให้นักเรียนได้ซึมซับถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ รู้คุณค่าของสิ่งรอบตัวอย่างถ่องแท้ พร้อมกับการได้ลัดเลาะท้องถิ่นของภาคอีสาน สะท้อนถึงภูมิประเทศและวัฒนธรรมของภาคอีสานอย่างดี ทั้งอาหารการกินและภูมิปัญญาท้องถิ่น ธาตุทั้งสี่อย่างดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ถูกบรรยายไว้อย่างสละสลวย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งล้ำค่าบนโลกใบนี้ ผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจแล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะและหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ